ทุกคนเห็นไหมคะนี่ควันมันขึ้นแล้วนะ นี่ นี่นะคะ นี่นี่ร้อนแล้วร้อนแล้ว
เย็นอยู่
คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ
นาวาครับ
พวกเรา
พวกเรา A2N Channel
เรา A2N Channel
สวัสดีค่ะ นี่วันนี้เราใส่เสื้อแดงนะคะเสื้อแดงแรงฤทธิ์เพราะว่าเราถ่ายในวันตรุษจีน วันนี้เรามารีวิวขนมอีกแล้ว
Okay.
มาเลย นาดาเขาบอกว่าต้องทำแบบนี้ถึงจะเป็น professional
ได้ไปดู
อันนี้ขนมจากเซเว่นนะคะ79 บาท ชื่อ Joy Joy JOYY 2ตัว แกะออกมาก่อนนะคะ ใครยังไม่กดติดตามเรานะคะ กดติดตามเราด้วยนะ เราจะได้ 20,000 subscribe ภายในปีนี้ให้ได้นะคะอ่ะแกะมาแล้วเป็นอย่างนี้
Okay.
นี่สีชมพูหวานแหววนะคะ นี่เห็นไหม
คุณแม่ถ้าเราได้ 20,000
เขามีวิธีทำให้นะคะ ข้างหลังนะ มีถุงเป็นถุงร้อนให้อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะอ่ะช่วยกันแกะเอามีอะไรบ้าง ต้องดูอุปกรณ์ก่อน มีอะไรไม่รู้
เที่ยวมาเลยนะ
ฝา มีฝา แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นถุงร้อนนะคะ นี่เขาก็มีข้อห้ามมานะ
โอ้
แล้วก็มีช้อนส้อมอันเล็กๆ
แล้วก็ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนี่ค่ะ แล้วก็
แล้วก็มัชเมลโล่สำคัญที่สุด
มัชเมลโล่โอเค มัชเมลโล่อันใหญ่ดีนะคะ โอเค อันดับที่หนึ่งบีบช็อกโกแลตอันนี้นะคะ ใส่ถาดพลาสติกอันนี้ นี่ อ่ะ
แกะ
แกะ แกะถุงอันนี้นะคะ ถุงร้อนเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่ในถ้วยอันนี้นะคะ นี่ ก็ใส่
ไปแล้ว
เลย
ลงไปแล้ว
นี่เป็นอย่างนี้นะคะ
มาจับได้ไหมอะ
แล้วเราก็ใส่น้ำเขาบอกว่า
จับได้ไหม
จับได้ครับ แล้วเราก็น้ำใส่นะมันพอดีกับขอบอันนี้นะคะ นี่เขามีลูกศรให้ตรงนี้นะคะ อ่ะใส่น้ำเสร็จแล้วเขาบอกให้ทำไงต่อ
เขาบอกว่าให้ปิดฝา
ใส่น้ำเสร็จแล้วก็ให้ปิดฝานะคะ นี่ก็ฝาเขาเนี่ยปิด อันเนี้ย ปิดไว้ รอให้
มันเดือด
มันร้อนนะ มันเป็นถ้วยร้อนเนี่ยเราให้มันร้อนเราก็จะตักมัชเมลโล่ใส่ชามก่อนแล้วกัน
มันเดือด
ทุกคนได้ยินเสียงไหม
มันร้อน
ควันขึ้น ทุกคนห้ามจับนะวะห้ามจับมันจะร้อนมาก
ร้อนมาก
นี่ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ควันมันขึ้นแล้วนะ
Okay.
นี่ นี่นะคะนี่ร้อนแล้วร้อนแล้ว
ตรงนี้ยังเย็นอยู่เลยเย็นอยู่เลย
ร้อนแล้วนะคะ ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว เราก็
ตรงนี้ยังเย็นอยู่เลย
ระวังนะต้องระวังต้องมีผู้ใหญ่ต้องมีผู้ใหญ่ร้อนแล้วเราก็เปิดฝานะคะ ว้าว แล้วเราก็เอาวันนี้วาง เปิดฝาแล้วนะคะต่อไปเราจะให้ลองจุ่มเลย จุ่มช็อกโกแลตอนาดาก่อน ก็เอาช้อนส้อมนะคะ จิ้มมัชเมลโล่ แล้วก็จุ่มเข้าไปอย่างนี้
โอ้ย จิ้มอันนี้อันเล็ก
จุ่มให้มันแบบว่ารอบๆนะ คือเนี่ยเหมือนกินชาบูเลยอะเห็นควันไหมคะเนี่ย โอ้ควันเหมือนชาบูเลยอ่ะแล้วก็มาจุ่มน้ำเย็นนะคะ
แล้วก็ไปจุ่มน้ำเย็นนะ
จุ่มน้ำจิ้ม
จุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้ม
จิ้มน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้ม
แล้วก็แข็งแข็งไหมแข็งไหมแข็งพึ่งแข็งพึ่งขอจับหน่อย โอเค ชิม <laughs> เต็มปาก อ่ะ ของนาวา โอ้
จุ่มได้ไม่ทีละอันเลยอ่ะ
อ่ะ อันนี้นี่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 นาวาของนาวาอ่ะจุ่มแช่ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
จุ่ ม ตาจุ่มเป็นน้ำแข็งแล้ว
ว้าว แล้วก็
นี่ยังไม่เป็นเลย
ยังไม่เป็นไรอ่ะยังไม่แข็ง ต้องรอให้แข็งก่อน ต้องรอให้แข็งก่อน โอ้ย เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ
เหมือนชาบู
เป็นไงครับ มันร้อนหรือมันแข็งช็อกโกแลตมันเป็นยังไง
มันกรอบขึ้นเหรอ
มันกรอบไหม
มันไม่แข็ง
ยังไม่อ๋อมันยังไม่แข็งอ๋อโอเค
ทำไมมันกำลังย่างมัน
นาวาเขาปิ้ง อ่ะ คือปิ้งอย่างนี้แล้วว่ามัสเมโล่มันก็จะนิ่มขึ้นนะคะ นี่เห็นไหม เห็นควันไหม โอ้ย เจ๋งอ่ะ จิ้ม
เจ๊ปุย
หมุนค่ะ หมุน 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 นี่นาวาเขากำลังย่างมัชเมลโล่อยู่
ขอ
เออ สนุกดีนะ นี่สนุกดีใช้ได้ ใช้ได้ 79 บาท
ใช้ได้ คุ้ม
คุ้มค่า คุ้มราคา เออ น่าเล่น น่าเล่น มันละลายนะ เห็นปะเนี่ย เห็นไหม มันร้อนอ่ะ คือน้ำถ้วย คือถ้วยนี้มันร้อนมากนะ ห้ามจับเลยนะ ถ้วยมันร้อนมาก
หลายอย่าง 3 อันนะ
โอ้ย ของนาวาย่างแล้วมันยืดขนาดนี้เลยนะทุกคน เป็นไงคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ คลิปสั้นๆของเราอีกหนึ่งคลิปนะคะ ขนมจ้อย เป็นขนมที่เหมือนแบบว่ากินชาบูที่บ้านเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ปี